สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเก็บภาพบรรยากาศน้องๆ RSF นะคะ มาฝากกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะวันที่ 29 ตุลาค่ะ ที่รายการโจ๊กตัดโจ๊กนะคะ น้องเต้นช็อตฟิลนะคะ ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ เพลงนี้กำลังดังมากเลยนะคะ และท่าเต้นน่ารักน่ารักของทั้ง 3 หนุ่มนี้นะคะ เป็นที่ประทับใจและสนุกมันกันเลยเลยค่ะ ทั้งสตูดิโอทั้งคณะกรรมการนะคะ น่ารักกันเลยละค่ะ สนุกกันจริงๆค่ะ บวกกับทำนองเพลงที่มันนะคะ และท่าเต้นของน้อง และความน่ารักของทั้ง 3 หนุ่มนี้นะคะ รวมถึงเนื้อเพลงมันๆที่ทำให้เพลงนี้นะคะกำลังมาแรงเลยนะคะช็อตฟิลนะคะ เนื้อเพลงก็น่ารักเลยนะคะ ติดตามกันได้นะคะ สามารถไปดูเต็มๆได้เลยนะคะ เทปเต็มๆค่ะ ที่โจ๊กตัดโจ๊กของ Workpoint นะคะ Workpoint ช่อง 23 นะคะ สามารถหาชมกันได้เลยค่ะ ชมกันแบบเต็มๆจุกๆกันเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยแหละค่ะ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ ฝาก ขอบคุณมากค่ะ